ใส่หยังอีกลูก พอ อ่าใส่หยังวันนี้ ใส่ไข่ อ่าใส่อิ๊วก่อนใส่แม็กกี้ก่อน แล้วพอไข่อ่าไข่ให้ใส่ พอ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  ใส่หลายมันจะเค็ม เอ๊ะใส่ลูก มันมันเปียกเดี๋ยวล้างมันเปียก อ่ะคนคนคนมันทั่ว คนทั่วเลยลูก อ่ะคนคนคนมันทั่วฮะ เจ็บแล้ว อร่อยแล้วนะอ่าพอจ้ะทั่วแล้วมาเอามา มาใส่ใส่หม้อมา นะเอาอันนี้เอาก้อนลูกเอาพวงเอาก้อน มา เอามาใส่เอามาทอกใส่ลูก ทอกลง เออ อย่ามองมาป่ะนี่ อย่ามองมาอย่ามองมาอย่ามองมาพอแล้ว อย่ามองมาตอนนั้นน้ำมันที่ติ้นใส่ลูก เสร็จแล้ว